กระตักกระตักนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
เจ้าไก่ได้เวลาขันแล้ว
เฮ้ยไก่เอกอีเอกเอ
ไดโนตื่นได้แล้วจ้าตื่นได้แล้ว ขอต้อนรับสู่วันใหม่ ไดโนตื่นตื่นตื่นยินดีด้วยนะที่นายมีบ้านหลังใหม่ เฮ้ยอะไรเนี่ย น่าโมโหชะมัดคนกำลังนอน
เอาเหอะน่าเพื่อนๆอุตส่าห์มาแสดงความยินดีแล้วนายทำอะไรน่ะ
เฮ้ยฉันกำลังจะให้อาหารปลาฉันเลี้ยงปลาด้วย
ได้ข่าวว่าเจ้าแม่กำลังมานี่
โอ้จริงด้วย ยินดีด้วยนะไดโนที่นายมีบ้านหลังใหม่แล้วอะ เฮ้อขอบคุณนะ เจ้าแม่มาแล้ว ไดโนเปิดประตูให้ข้าทีประตูไม่ได้ล็อกเจ้าแม่เข้ามาได้เลย อย่างนั้นหรืองั้นข้าขออนุญาตเข้าไปในบ้านหลังใหม่ของเจ้าหน่อยนะ เชิญเลยจ้า มาเลยเจ้าแม่เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในบ้านรับรองเลยว่าต้องชอบแน่ๆ โอ้โหบ้านหลังนี้เนี่ยสวยจริงๆเลยนะ ดูสิมีเก้าอี้รับแขกมากมายเลยอ่ะ นี่นี่เจ้าแม่มาดูตรงนี้ฉันมีปลาด้วยนะไหนไหน เจ้าแม่ทำอะไรนะ ปลาของเจ้าอร่อยดีนะเนี่ย ทำแบบนี้ได้ยังไงมากินปลาของฉันได้ยังไงขายออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นเอ้าขายให้แล้ว เฮ้ยเจ้าแม่เนี่ยนะจะหิวอะไรขนาดนั้น มานี่เลยมานี่เลยเข้ามาดูในห้องอัดของฉันนี่เป็นไงห้องฉันสวยใช่ปะ นี่คือห้องอะไรหรือ นี่ก็คือห้องที่ฉันใช้สำหรับเล่นเกมอ่ะนะ ว้าว ไดโนจะเป็นยูทูบเบอร์เหรอ อือก็นิดนึงอะนะ ว้าวสุดยอดไปเลยนะจ๊ะฉันอยากจะเป็นยูทูบเบอร์บ้างจังเลยน่ะช่วยสอนฉันได้ไหมพอจะมีห้องเหลือๆไหมอะอ๋อห้องเหลือๆเหรอมีสิตามมาเลยฉันตั้งใจจะชวนเจ้าแม่มา cast เกมอยู่เหมือนกันขึ้นมาเลยเจ้าแม่บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของยูทูบเบอร์เก่าเขาทิ้งอุปกรณ์ทุกอย่างให้ฉันหมดเลยล่ะ อุ้ยมีปลาด้วยปลาตัวนี้หม่ำได้ไหมอย่านะอย่านะ เข้ามาเลยเจ้าแม่อย่ามัวแต่มองปลาเลย โอ้โห มีคอมตั้งสามตัวเลยเหรอเนี่ย มีห้องนอนพร้อมในนี้เลยอ่ะดีจังเลยฉันจองเครื่องนี้ เจ้าแม่มาดูจอใหญ่บิ๊กบึ้มนี้ดิ ไหนไหนไหน จอไหนหรือนี่ไงจอนี้สวยไหมอ่ะเฮ้เจ้าแม่ เจ้าแม่หายไปไหนเนี่ยอะไรของเขาเนี่ย ไดโนช่วยข้าด้วยข้าอยู่ในนี้ ในไหนอ่ะข้าอยู่นี่ข้าอยู่นี่ ทีวีเครื่องนี้มันดูดข้าเข้ามา ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยข้ากลัวเหลือเกินไดโน ช่วยข้าด้วยเออ ข้าข้าติดอยู่ในนี้ไดโนไดโน เจ้าแม่ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่ฉันว้ามาอีกแล้วเหรอเนี่ย ไดโนไดโน นี่เราฝันไปหรือเปล่า ไม่ได้ฝันตอนนี้เราอยู่ในเกมที่เจ้าสร้างขึ้น ใครบอกกันเกมนี้เพื่อนของฉันเป็นคนสร้างต่างหากเล่าทำไมถึงหลุดมาอยู่ที่นี่ได้นะ แต่ก็เอาเถอะฉันคิดว่าที่นี่น่าจะมีทางออกนะเรารีบหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่าก่อนที่เราจะกลายเป็นตัวละครในเกมนี้ เอาแล้วไงทุกคนไดโนของเราจะต้องมาเอาชีวิตรอดในแมปนี้ซึ่งถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ตรง ยู ไอ ดี มุมล่างด้านจอเลย เจ้าแม่จะไปไหน ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นเขาวงกตนะ แล้วทำไงดีเราจะต้องหาทางออกจากที่นี่เจ้าของแมปเขาบอกไว้ว่าเราจะต้องทำการฆ่าตัวละครที่อยู่ที่นี่ให้หมดแล้วเราจะได้สวิตช์มาจากนั้นเราก็เอาสวิตช์ไปเปิดประตูโอ้โอ้ข้าเจอแล้วผู้ชายไร้หน้า แอบเร็วแอบเร็วแอบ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  ทำไมต้องแอบด้วยล่ะ เฮ้ยอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะเจ้าแม่คนนั้นใครๆก็รู้ว่าน่ากลัวเฮ้ยเจ้าแม่ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยอ้า เจ้าแม่อ้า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 อย่าอย่าอย่า ไดโนข้ามาช่วยแล้วโอ้ ใครจุดไฟใส่ข้าเนี่ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเกือบแย่ไดโนตื่นสิตื่นตื่นแล้วรีบตื่นขึ้นมากินขนมปัง เออ เออนั่นตัวอะไรอีกนะเอ้ยโอ้ยทุกคนสตีฟมาจากไหนโอ้โหโอ้โห เฮ้ยไดโน นี่แน่นี่แน่ ฉันคิดว่าเราไม่น่าจะรอดกันแล้วเด็ดไดโนเธอสร้างเกมอะไรของเธอเนี่ย ก็บอกกี่ครั้งแล้วว่าฉันไม่ได้สร้างคนสร้างคือเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของฉันอีกทีนึง เราจะต้องฆ่าเจ้าพวกนั้นให้หมดมันมีทั้งหมดสามตัวตัวที่หนึ่งจะเริ่มจากตัวไหนดีอะ ข้าว่าเอาชีวิตรอดให้ได้ก็พอแล้วตอนเนี้ย แต่อยากจะออกจากที่นี่นะ ข้าว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องออกหรอก เราอยู่ที่นี่กันเถอะ <laughs> ดูดูมันทำเออเออโอ้ย ทุกคนตายแล้วสตีฟอย่าอย่าทำอย่างนี้ <laughs> ข้าไม่ไหวแล้ว ฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ดูจากสภาพแล้วนะคะทุกคน แต่ละตัวเนี่ยจัดการได้ยากมากๆเลย เจ้าแม่ทำอะไรเออข้าโมโห นี่เนี่ยเออไม่น่าเลย ทำไมตัวสามตัวนี้ถึงยากจัง Slender Man ก็ยาก โอ้ยตัวนี้ก็ยากตัวนั้นก็ยากยากไปหมดเลย เขาบอกว่าให้พาเพื่อนมาเล่นอย่างน้อยสามคนขึ้นไป แต่ว่าเรามีกันแค่สองคนเท่านั้น ก็เจ้าแม่เล่นตอนดึกขนาดนี้ใครจะโผล่มาแล้ว แล้วที่สำคัญแต่ละตัวมันยากเกิน
เคยมีมนุษย์มาที่นี่แต่ตายหมดแล้วไอ้หนูอ้าวเฮ้ยไปไหนเรามาฟังก่อนนี่
ไม่ฟัง เดี๋ยวพี่ซีนะคะจะลองสำรวจดูก่อนว่ามีอะไรอยู่ที่นี่บ้างนะคะทุกคน โอ้โหในหีบเก็บของว่างเปล่ามากๆเลย ไม่มีอะไรอยู่เลยค่ะ รู้สึกว่ามุมนี้จะมีอีกนะ ลองเปิดดูหน่อยสิ เผื่อมีอะไร อือหือไม่มี ทำไงดีไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลย มีแต่ไม้กางเขนอะ เฮ้ยมีกล่องอ๋อไม่มี ไดโนข้าจะคอยดูเจ้าจากตรงนี้นะเผื่อเจ้าอยากจะออกมาจากที่นั่นข้าคิดว่าในนี้น่าจะปลอดภัยกว่า โอเคเดี๋ยวฉันไปจัดการมันเลยแล้วกันนะเจ้าแม่รออยู่ตรงนี้นะ มาค่ะทุกคน นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะไปประลองกับเขามาดูกันว่าพี่จะชนะเขาได้หรือไม่ ไหนไหนไหนตัวไหนกล้าลองดี มาเลยมาเลย อยู่ไหนอยู่ไหนมาดิครับมาดิครับ หุยตรงนั้นมีหนึ่งตัวทุกคน แต่ดูเหมือนว่ามันจะมองไม่เห็นเรานะ เราย่องไปดีกว่าเฮ้ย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  เนาะวิ่งผ่านไปเฉย ลองเข้าไปหามันใกล้ๆดีกว่า โอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนมันพาเพื่อนมา
จัดการมันเลยเพื่อน
โอ้โห หนีแล้ว โอ้ยโอ้ยแย่แล้วมันตามมาอีกปะเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไม่ตามแล้วนะคะงั้นเราจัดการกับสตีฟก่อนดีกว่า พี่ซีจะหลอกล่อมันนะคะให้ติดอยู่ตรงขอบสระค่ะแล้วจากนั้นก็โจมตีเลย เอาแล้วนะเตรียมตัวให้ดี โอเคมันหลงกลแล้วทุกคนโอ้ ยแย่แล้วทุกคนมันโจมตีเรา
ก็บอกแล้วไง ว่าไม่มีใครทำอะไรพวกฉันได้
ไม่มี และนี่ก็คือ map ที่พี่ซีเล่นไปนะคะทุกคน เอา ไอ ดี นี้นะคะไป search หาได้เลย ดาวน์โหลดเกม Mini World CREATA ก่อนนะคะ แล้วจากนั้นนะคะค้นหา map นี้เลยค่ะ map นี้ขอบอกเลยว่าพี่คิดว่ามันค่อนข้างจะยากมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแต่ละตัวมันฆ่ายากมากๆเลยอะ ส่วนอีก map นึงนะคะทุกคน map นี้เลยค่ะเป็นบ้านแบบ modern นะคะ พี่คิดว่าเจ้าของ map น่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่า เพราะว่าบ้านเนี่ยแบบว่าสวยงามมากๆเลย แล้วได้อารมณ์การเป็นยูทูบเบอร์มากๆเลยอะทุกคน
อยากเล่นเกม Mini World CREATA ก็มาเจอกันได้นะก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 ะเอกอีเอกอี
อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลย แล้วเจอกันนะเมียว